สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้มะลิอยู่ที่ พระธาตุพระบรมธาตุเจดีย์ศรีมงคลนะคะ มาทำบุญนะคะ แล้วก็จะมา ให้อาหารปลาด้วยนะคะ จะมาขอโชคลาภให้กับคุณผู้ชมด้วยนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับมะลิด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ คนเยอะอยู่ป่ะแม่ ปกติคนเยอะอยู่ป่ะคะ
แล้วแต่มือลางมือก็เยอะ
อ๋อ แล้วเราจะกราบพระกันที่นี่นะคะ คุณผู้ชมคะ แล้ววันนี้ก็จะขอโชค กับแม่ตะเคียนนะคะ ค่ะคุณผู้ชมคะ วันนี้มะลิมีภารกิจนะคะ มีภารกิจที่ต้องมาทำที่บ้านตาลนะคะ ก็เลยแวะ มาขอโชคขอลาภให้กับคุณผู้ชมด้วยนะคะ มาขอโชคขอลาภกับแม่ตะเคียนนะคะ ณ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นะคะ ตอนนี้มะลิก็จะขอ โชคขอลาภกับแม่ให้กับคุณผู้ชมนะคะ ได้เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชควันที่หนึ่งสิงหาสองห้าหกสามนะคะ ฝากคุณผู้ชมนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับมะลิด้วยนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ วันนี้ลูกหลานช่องมะลิ Channel เด้อขออนุญาตพระภูมิเจ้าที่พระแม่ธรณี ภูมิวัดภูมิวาเทวดาทั้งหลายที่ปกปักรักษาคุ้มครองณสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ พระแม่นางตะเคียนที่อยู่ณสถานที่แห่งนี้ จงดลบันดาลอภิบาลประทานพรให้โชคลาภแก่ลูกหลาน ให้โชคลาภแก่คุณผู้ชมที่ได้รับชมรับฟัง ที่ได้เห็น การถ่ายทอดผ่านทางช่องมะลิ Channel ก็ขอให้แม่ประทานเมตตาประทานโชคลาภ ให้กับลูกหลานงวดวันที่หนึ่งสิงหาหกสามด้วยนะคะ สาธุค่ะ เดี๋ยวมะลิจะพาคุณผู้ชมเข้าไปดูใกล้ๆนะคะ เดี๋ยวจะขอจุดแรกนะคะ สาธุเด้อแม่เด้อ วันนี้ลูกหลานได้มาขอโชคขอลาภก็ขอให้แม่ โดนบันดาลอภิบาลประทานพร ให้โชคให้ลาภให้ กับคุณผู้ชมที่หลายท่าน ได้รับชมรับฟังให้เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค ให้กับช่องของมะลิ CHANNEL ด้วยนะคะแม่คะ คุณผู้ชมเห็นกันไหมเนาะ เดี๋ยวมะลิจะขออนุญาตส่องก่อนนะคะ อันนี้เป็นจุดที่หนึ่งนะคะ ให้คุณผู้ชมได้ดูใกล้ๆนะคะ มีท่านไหนเห็นเป็นตัวไหนก็ช่วยตีให้ด้วยนะคะ สำหรับท่านที่รับดูรับชมนะคะ การ ขอโชคลาภกับแม่ตะเคียนนะคะ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ คุณผู้ชมก็ ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ก็แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ตอนนี้มะลิเห็นแล้วนะคะคุณผู้ชมคะ มะลิเห็นเป็นแปดสองนะคะ ไม่รู้คุณผู้ชมจะเห็นไหมนะคะ ตรงนี้นะคะ บางท่านอาจจะเห็นเป็นตัวอื่นก็เป็นได้นะคะ บางท่านอาจจะเห็นเป็นตัวอื่นก็เป็นได้ ขึ้นอยู่กับบุญสัมพันธ์ต่อกันด้วยนะคะคุณผู้ชมคะ ขึ้นอยู่กับโชคลาภวาสนาของแต่ละบุคคลด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะมะลิเห็นเป็นเลขแปดกับเลขสองนะคะ บางท่านอาจจะเห็นเป็นตัวอื่นก็เป็นได้เนาะ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ
ยาไม่ถอดเข้าพี่ลูก
เดี๋ยวขอดูอีกจุดหนึ่งก่อนนะคะ ขออนุญาตนะคะแม่คะ
ขึ้นไปถอดเข้าเด้อลูกเด้อ อยากดูเด้อ ลูกมาทางปีกันลูกมาทางปีก่อน
อีกจุดหนึ่งนะคะ จะขอให้คุณผู้ชม ได้ดูกันชัดๆนะคะ ขออนุญาตได้แม่เด้อ วันนี้ลูกมาขอโชคขอลาภให้กับคุณผู้ชม ที่รับชมรับฟังผ่านทางช่องมะลิ CHANNEL นะคะ ก็ขอ ให้แม่เมตตาประทานพรให้ลูกให้หลาน ให้เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะงวดวันที่หนึ่งสิงหาหกสามนะคะแม่คะ
อืม
จุดนี้ จุดนี้ไม่รู้คุณผู้ชมจะเห็นกันไหมนะคะ
เอาไปลูกลูกไปนั่น
ให้ให้คุณผู้ชมดูชัดๆนะคะ จุดนี้ มะลิไม่เห็นนะคะคุณผู้ชมคะ แต่ว่าเมื่อจุดเมื่อกี้นะเห็นเป็นแปดสองนะคะ แต่ว่าคุณผู้ชมก็อาจจะเห็น ก็เป็นได้เนาะ อ่ะหรือว่า นี่หรือเปล่า หกห้า เนี่ย หก อ่ะเห็นแล้วค่ะจุดนี้เห็นแล้ว หกนะคะหก ห้า บางท่านอาจจะเห็นเป็นตัวอื่นนะคะเดี๋ยวมารีซูมให้ดูชัดๆนะคะ นี่ค่ะ หก ห้านะคะ
อันนี้บอก
ขอให้
ยืนดีๆยืนสวยๆ
คุณผู้ชมบางท่านอาจจะเห็นเป็นตัวอื่นก็ได้นะคะ แต่ว่าโดยส่วนตัวมะลิเห็นเป็นตรงนี้นะคะเห็นเป็น หกกับห้านะคะ
นี่ของมันเนี่ยแต่ว่าเพิ่นเลี้ยงหัวไปแล้วค่อยเขาเลยแต่ว่าต้องเขา
ส่องให้ดูชัดๆนะ สาธุค่ะแม่สาธุค่ะ สาธุที่ประทาน โชคลาภให้ลูกหลานนะคะเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะ คุณผู้ชมอาจจะเห็นหลายตัวก็เป็นได้นะคะแต่ว่าโดยส่วนตัวมะลิก็เห็นเป็นหกห้าก็เลยได้ซูมให้คุณผู้ชมดูนะคะ ก็ขอให้ท่านใช้วิจารณญาณด้วยนะคะ เห็นกันอยู่เนาะ หกห้า
โอ้ยเก่งเลยยังไงจีนล่ะ เยอะครับปลา
เยอะไหมคะ ให้ให้ช่วยคุณน้าหน่อยสิ คุณน้ามีขนมปังมาเยอะเลย
ว้า
อ่าเดี๋ยวระวังกระเป๋าคุณน้าตกนะลูก
เรากับบุ่ม
ไหนโยนโยนให้พร้อมกันสิ โยนโยนให้เยอะๆเลย
โอ้ยปลาดุกปลา
อ่าโยนลงไปเลยลูก อ่า
ปลาสวาย
ครับผม
ปลาแถว ปลาสวายเฮ้ยผมแกได้แล้ว
โอ้อาหารเม็ดด้วยลูก อาหารเม็ดลงเลย
จ่าว่าด้วย โอ้ คุณต้องแกผัว
คุณผู้ชมก็อนุโมทนาสาธุบุญด้วยกันนะคะ